สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คพลังงานหน้าไพ่นะคะว่า คนที่เขาคลั่งรักตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะคนคนนั้นคนที่เขาคลั่งรักเราอยู่นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะเราจะมาเช็คพลังงานกันนะ ว่าพลังงานของคนคนนั้นคือใครนะคะ ราศีพฤษภนะคะ The Hierophant เนาะ Queen of Wands ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Page of Wands ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Tower นะคะแล้วก็ตามด้วย The Devil นะคะ The Devil ในตรงนี้เป็นชาวราศีมังกรนะคะเขาลุ่มหลงเรามากนะ เหมือนกับเขานั้น ผ่านพ้นวิกฤตหรือการเจ็บปวดใจหรือความสัมพันธ์ที่ ทำร้ายจิตใจเขามาแล้วเขาพยายามเนาะ พยายามที่จะ ทำให้ตนเองนั้นได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนพยายามที่จะให้ตนเองนั้นหลุดออกจากพฤติกรรม หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นเหตุการณ์ที่พังทลายหรือความเศร้าโศกเสียใจในตรงนี้มาในตรงนี้นะคะเขาอาจจะยังมีความโกรธอยู่กับการแตกหักหรือการพังทลายในตรงนี้อยู่ แต่ว่าเขาเข้าใจดีว่าเหตุการณ์ต่างๆในตรงนี้สมควรที่จะเกิดหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้มันสมควรแล้วที่สมควรที่จะเป็นไปสมควรที่จะแตกหักสมควรที่จะ เกิดขึ้นหรือเลิกลาในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะเรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับ เขาเข้าใจถึงสถานการณ์เหตุการณ์ดีเขารู้ว่าเหตุการณ์คืออะไรที่มาที่ไปคืออะไรในตรงนี้นะคะ แต่ในตอนนี้เราเห็นถึงการที่เขานั้นพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากพลังงานเจ็บปวดเศร้าใจหรือความเสียใจกับ พลังงานอะไรต่างๆในตรงนี้นะเขาพยายามหลุดพ้น แต่ในตอนนี้ในระหว่างที่เขานั้นพยายามที่จะ นำตนเองออกมา จากสิ่งไม่ดีหรือพลังงานเจ็บปวดใจในตรงนี้นั้นเรามองเห็นถึงการพยายามที่จะดึงดูดใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต นะคะเขากำลังหลงรักใครสักคนหนึ่งในตรงนี้หรือคุณในตรงนี้นั่นเองนะคะ นะในระหว่างที่เขานั้นพยายามที่จะนำตัวเองออกมาจาก พลังงานเสียใจเศร้าใจเสียความรู้สึกในตรงนี้เกิดขึ้น ในระหว่างที่เขานั้นกำลังจะเดินออกมาจากพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือสิ่งไม่ดีในตรงนี้เกิดขึ้น เขาก็พยายามที่จะดึงคุณเข้าไปในชีวิตเช่นกัน เรามองเห็นถึงพลังงานนั้นนะคะ แต่เขายังทำไม่ได้ยังทำไม่สำเร็จ เหมือนคุณยังไม่สนใจเขาหรือเขายังไม่พร้อม ในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่เขารักคุณนะ เหมือนกับว่าการกระทำยังไม่ชัดเจนสักเท่าที่ควร ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่ากับความรู้สึกแต่ในความรู้สึกในตรงนี้คือรักมากละในตรงนี้นะคะแต่ยังไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือยังไม่สามารถที่จะแสดงหรือทำอะไรได้ในตรงนี้นั่นเองนะ แต่เขาก็พยายามที่เหมือนกับจะ ประคับประคองหรือแสดงให้กับคุณได้รู้อยู่ว่า เขารักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาพยายามทำให้คุณเห็น แล้วก็พยายามที่จะ บอกกับคุณสื่อสาร ถามว่าเขาแสดงออกไหม เขาก็แสดงแหละ เหมือนกับว่า เป็นตัวคุณไหม ที่ว่าตัวคุณยังไม่พร้อมในตรงเนี้ย หรือยังไม่ต้องการเขา หรือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะตีความได้ว่าคุณ 1 คุณยังไม่พร้อม 2 คุณไม่ได้ชอบเขา นะ แต่เขาคลั่งรักคุณมากนะ แต่เขาก็พยายามที่จะสื่อหรือแสดงออกนั่นแหละว่า เขานั้นรักคุณ เขาชอบคุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้มากเท่าที่ควร หรือทำไม่ได้เต็มที่ในตรงนี้นะ แต่เขาก็อดทนนะ เขาอยู่กับคุณมานานแล้วนะ เขาอดทนมานาน เฝ้าดูคุณมานาน อยู่กับคุณมานานพอสมควร ใช้ระยะเวลา กับคุณมานานพอสมควร เพราะเขามองว่า หรืออาจจะตีความอีกแง่มุมหนึ่งก็คือตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้รักไม่ได้ชอบคุณ แต่เขาอยู่กับคุณมาด้วยความที่เขานั้นติดตามคุณ อยู่กับคุณ ใกล้ชิดคุณ อยู่ในสถานที่เดียวกับคุณ หรือ ร่วมห้องเรียนกับคุณ ที่ทำงานเดียวกับคุณ อะไรในตรงนี้นะ อยู่ในโซเชียลเดียวกับคุณ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า เขาอยู่กับคุณมานาน เขาเห็นคุณมานาน จากที่ไม่รักไม่รู้สึกอะไรเลยในตรงนี้ กลายเป็นรักและรู้สึกได้ ตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานที่เหมือนกับ ยังไม่ได้ถึงกับขั้นที่ว่าอยากจะครอบครองเลยทีเดียว ยังมีความไม่แน่ใจอยู่ในตรงนี้ ยังมีความรู้สึกเหมือนกับยังเจ็บปวดกับพลังงานเก่าๆเดิมๆ ยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่เขามีหรือตัวตนของเขาในตรงนี้นะ ยังเป็นลักษณะนั้นอยู่ เขาจึงยังไม่พร้อมนะ 1 คือยังไม่พร้อม 2 คุณไม่ได้ชอบเขา แต่เราตีความได้ว่าเขายังไม่พร้อม เพราะเขายังมีพลังงานเดิมพลังงานเก่า ที่เหมือนกับ 1 กำลังเพิ่งเลิกลาจากความสัมพันธ์ เพิ่งเจ็บปวด เพิ่งเสียใจ เพิ่งสูญเสียไป แล้วก็เป็นพลังงานที่พยายามที่จะ หรืออีกในหนึ่งเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขานั้น ชอบคุณลุ่มหลงคุณ ตกหลุมรักคุณ แล้วเขาพยายามที่จะเลิกกับ ภรรยาของเขาหรือคนรักของเขาในตรงนี้ก็ได้นะ เหมือนกับว่าเขาหลงรักคุณ จนทำให้เขานั้นกล้าที่จะเลิกกับคนรักของเขาได้ หรือไม่ก็ตัวคุณเนี่ยแหละที่ไปทำให้เขานั้นหลงรักหรือชื่นชอบ หลงไหลในตรงนี้ และทำให้เขานั้นผิดใจกันกับในครอบครัวเขาอะประมาณอารมณ์นี้ได้นะ แต่ในตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้เหมือนกับเขาเคลียร์ตัวเองไม่ได้หรือกับ2แหละแต่เปอร์เซ็นต์ในตรงนี้คือน้อยมาก เปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือน้อยมากก็คือเปอร์เซ็นต์ที่คุณนั้นจะไม่ชอบเขาในตรงนี้คือน้อยมาก แต่เราก็ตีความไว้ก่อนว่าคุณนั้นอาจจะมีพลังงานที่ว่า หนึ่งแหละก็แค่อยากจะเป็นเพื่อนอะแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นที่แบบ อยากจะเป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนอะไรขนาดนั้นอะนะ เป็นพลังงานที่เหมือนกับแค่อยากจะเป็นเพื่อนอยากจะรู้จัก แล้วก็อยากจะเป็นมิตรด้วยอะไรประมาณนี้นะแต่เขากลับแบบลุ่มหลงคุณรักคุณเข้าไปแล้วในตรงนี้นะ ก็เลยเหมือนกับ เป็นพลังงานว่า เบื่อคนเก่าแล้วอะอยากได้คุณที่เป็นคนใหม่ในตรงเนี้ยเป็นพลังงานนั้น ก็เลยจึงเหมือนกับ เหมือนความเบื่อแหละด้วยเหตุปัจจัยที่ว่าด้วยความเบื่อแหละจึงทำให้ก่อเกิดการพังการทะเลาะ แล้วก็การจบความสัมพันธ์ในตรงเนี้ยนะเหมือนกับว่าเขากำลังเคลียร์พยายามจบกับคนของเขาเพื่อที่จะมาแสดงความรู้สึกมารักกับคุณเหมือนกับเคลียร์ให้ตัวเองนั้นโสดก่อน แล้วก็ มาทำตามความรู้สึกของตนเองแล้วก็มาแสดงความรักความรู้สึกมาพยายามทำแต่ถามว่าทำได้สำเร็จไหมไม่สำเร็จ เพราะว่าดูเหมือนกับพลังงานเนี้ย เป็นพลังงานของคุณแค่ อยากจะเป็นเพื่อนกับเขามากกว่าการที่อยากจะครอบครองหรือเป็นแฟนอะนะ แต่เขาก็พยายามนะพยายามเหมือนกับจะเอาชนะใจคุณให้ได้อะ ใช้เวลาอยู่เนิ่นนานนะเพราะเขามีความคาดหวังกับคุณมากในตรงเนี้ย เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเขามีคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับ การใช้เวลาทั้งหมดในตรงเนี้ย เป็นการใช้เวลาเพื่อรอให้คุณนั้น ได้ไปเป็นคนของเขาหรือใช้เวลาทั้งหมดในตรงเนี้ยเพื่อเป็นการเอาชนะใจคุณเพื่อให้ เหมือนกับให้ได้ครอบครองคุณในตรงเนี้ยแต่ยังไม่สามารถนั่นเองนะ ตอนนี้เป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณก็นิ่งเขาก็นิ่งไหมเป็นพลังงานที่เหมือนกับยังนิ่งๆอยู่นะนิ่งๆแต่ เหมือนกับ เป็นพลังงานที่ ไม่ได้แสดงถึงความชัดเจนอะเนาะ เป็นพลังงานที่เหมือนกับก็พยายามที่จะสื่อสารพยายามที่จะเหมือนกับ เป็นการกดไลค์ กดหัวใจให้กันนั่นแหละนะแต่ว่าไม่ได้พูดคุยกันในบางเคสนะคะ ยังดูเหมือนกับนิ่งๆอยู่ยังเหมือนกับ ยังไม่ได้แสดงอะไรมาก แต่รู้และสัมผัสได้สื่อสารทางความรู้สึกทรจิตกันได้ในตรงนี้นะ เนี่ยจริงนิ่งๆ เป็นการสื่อสารทางโทรจิต แล้วก็มีการตัดสินใจแบบคิดเองเออเองอะไรประมาณนี้นะเหมือนเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับรู้สึกดีแล้วก็คิดว่าเขาก็น่าจะชอบเราเราก็ชอบเขา มีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นจริงจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการเหมือนกับคล้ายๆแบบเพ้อฝันยังอยู่ในอารมณ์ที่เหมือนกับ อารมณ์พาไปยังรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือยังหอมหวานอยู่ยังคงราบรื่นอยู่ในตรงนี้นั่นเองเนาะ ทุกอย่างยังคงไปต่อ คุณและเขายังคงแบบมีความพึงพอใจ มีความรู้สึกโอเค ยินยอมที่จะเป็นแบบนี้ ชอบกับสถานการณ์นี้ และอยากที่จะให้เป็นแบบนี้ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองเขาก็มีคนตัวเลือกแหละ มีตัวเลือกมีคนคุยเข้ามา ตัวคุณเองคุณก็มีอะไรประมาณนี้นะ เขาก็รู้ดี แต่เขาก็มีความรู้สึกอยากที่จะไปต่อคุณมากกว่าที่จะไปกับคนอื่นนะ เขามองเห็นคุณสวย คุณดี คุณเพียบพร้อม คุณมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนทุกสิ่งอย่างในตรงนี้ เขาอยากได้คุณนะ แต่เขาคิดถึง แล้วก็คาดหวัง จินตนาการถึงคุณ แต่เขาเครียดนะ เครียดเรื่องอะไร เครียดถึงการเงินของเขา เขาอาจจะมีการเงินไม่ถึงคุณ ไม่เท่ากับคุณ หรือคุณอาจจะมีการเงินที่ดีกว่าเขา หรืออาจจะมีผลประโยชน์ มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเขา ภาพลักษณ์ของคุณอาจจะเหนือกว่าเขาในตรงนี้ จึงทำให้เขานั้นเครียดและวิตกกังวลกับการที่จะวางตัว หรือการเข้าถึงเข้าหาคุณก็เป็นได้ เขาจำเป็นจะต้องแก้ไขตนเอง หรือไม่ก็เหมือนกับสร้างภาพลักษณ์ ให้ระวังไว้ให้ดีนะ พลังงานนี้ก็คือเป็นพลังงานที่เขานั้น กลัวสูญเสียคุณไป และเขาก็พยายามที่จะหลอกหรือสร้างภาพขึ้นมาหลอกคุณอะนะ ให้คุณนั้นดูว่า เอ้ย เขามีดีจนแบบตัดสินใจเลือกเขาอะไรขนาดนั้นนะ ให้ระวังนะ ต้องดูเขาดีๆ เฝ้าดูเขาดีๆ สังเกตการเขาให้ดีๆ เพราะบางทีบางครั้งในตรงนี้เขาอาจจะสร้างภาพขึ้นมา เพื่อให้คุณนั้นหลงเชื่อ ให้คุณนั้นเชื่อว่าเขานั้นเป็นดั่งที่คุณนั้นเห็นจริงๆ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะ เขาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณนั้นพึงพอใจ แล้วก็ ตกลงปลงใจไปกับเขา พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับเขา เขามีวิธีการของเขา ให้ระมัดระวังให้ไว้ให้ดีนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่าตัวเขาคนนี้ รักคุณ รักคุณรักมาก ลุ่มหลง จริงใจเลยแหละ จริงใจและจริงจังกับคุณ แต่เพียงแค่ว่าตัวเขาเองอาจจะมีอะไรที่ไม่เท่า ไม่เสมอกับไม่เสมอภาคกับคุณนะแต่เขาอาจจะเหมือนกับเป็นการสร้างเพื่อลวงเพื่อที่จะลวงขึ้นมาว่า เขาเท่าคุณ ประมาณอารมณ์ว่าคุณนั้น รวยแหละรวยแหละ มีหน้ามีตา มีชื่อเสียง มีผู้คนนับหน้าถือตาแหละ บนโลกโซเชียลในสถานที่ต่างๆ ในพื้นที่ต่างๆอะไรของคุณในตรงเนี้ย มีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงกว่าเขาในตรงเนี้ย นะคะ ก็แน่นอนแหละ ก็คือเขาอยากจะเท่าเทียมกับคุณ เขาอยากจะเสมอคุณ เขาอยากเป็นแบบคุณในตรงเนี้ยนะคะ ให้ระวังว่า เขานั้นรักคุณ รักมาก รักจริงแหละ ต้องการคุณจริงๆแหละ เขาไม่ได้มาหลอกในเรื่องของความรักความรู้สึกอะไรเลยในตรงนี้ แต่เขาจะหลอกว่าเขานั้นรวยมาก เขาจะหลอกว่าเขานั้นภาพลักษณ์ดีนะ เขาจะหลอกว่าเขาหล่อนะ เพราะว่าเขาต้องการให้คุณนั้นหลงเขา เขาต้องการให้คุณนั้นชอบเขา เขาต้องการเอาชนะใจ เขาต้องการให้คุณนั้นตกหลุมพรางไปเป็นคนของเขาอะประมาณอารมณ์เนี้ย เพราะว่าเขาชอบคุณมากอะไรประมาณเนี้ย จะหลอกในลักษณะของการใช้เอฟเฟกต์ใช้ฟิลเตอร์ทำให้หล่อ หรือสวยในตรงเนี้ยทำให้คุณนั้นเชื่อใจ หรือไม่ก็อาจจะสร้างภาพว่าเขานั้นรวยมาก ด้วย AI อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ประมาณอารมณ์นั้นได้นะ ให้ระวังนะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับ ความจริงแล้วอะเขาไม่ได้เท่าเทียมกับคุณเลย แต่เขาจะพยายามสร้างภาพขึ้นมาว่าเขาเหนือกว่าคุณ ประมาณอารมณ์ว่าไม่ได้รวยหรอก แต่สร้างภาพว่ารวย ให้คุณนั้นเชื่อว่าเฮ้ยคนนี้ก็มีอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบ คุณไม่ต้องไปลังเลอะไรกับเขามากอะไรประมาณเนี้ยได้นะ ให้ระวังตรงนี้เอาไว้ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต่างกันอยู่ในตรงนี้นะคะ หรืออาจจะสลับกันได้นะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีในตรงนี้ นวัตกรรม แล้วก็ขยันหมั่นเพียร สัญชาตญาณ ไม่ไปต่อ สิ้นสุด เหมือนกับว่า นวัตกรรมก็คือ สิ่งที่คุณหรือเขาในตรงนี้อาจจะเคยคิดที่อยากจะทำอะไร และเคยสม่ำเสมอ และเคยทำมาโดยตลอดในตรงนี้นั้นอาจจะไม่ได้ทำแล้ว หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมาเตือนใจทำให้คุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากจะไปต่อ อยากจะหยุด อยากจะยุติก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ในความรู้สึกนี้นะคะ ในจากหน้าไพ่ที่บ่งบอกในตรงนี้เนาะ แล้ว The Devil ในตรงนี้ล่ะคืออะไร ปกป้อง เขามารักคุณจริงนะ เป็นรักจริงแหละ ตื่นรู้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง สันโดษ ทรยศ ผูกพัน จริงแหละ จริงอย่างที่หน้าไพ่ที่เรานั้นได้อ่านมาแหละนะคะ ทุ่มเท เขาจะทำทุกอย่าง ทุกวิถีทาง เพื่อให้ก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกลในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ เขาจะทำทุกอย่าง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเดี๋ยวคุณจะได้รู้ ว่าเขานั้นจะพยายามมาเอาใจคุณมาทำเหมือนกับเป็นฮีโร่มาปกป้องคุณ มาทำให้คุณแบบประทับใจชื่นชมเขา หรือแบบภูมิใจในตัวเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ ว่าแท้จริงแล้วอ่ะ ไอ้สิ่งที่เขาสร้างสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาทุ่มเทมาโดยตลอดในตรงนี้นั้น มันไม่ได้มีอยู่จริง นะคะ เขาหลอกคุณมาโดยตลอด เขาหลอกคุณประมาณอารมณ์ว่าคุณเห็นว่าเขาเป็นป๋ามาเลยแบบเงินเต็มกระเป๋ามาเลยแต่พอมาดูอ้าวไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นได้นะ แต่ว่าคุณก็ผูกพันกับเขาไปแล้ว คุณหรือเขาในตรงนี้มีความผูกพันไปแล้วมีความรู้สึกดีไปแล้วในตรงนี้นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับอยู่คนเดียวดีกว่าเหมือนผิดหวังนะคะเหมือนอารมณ์ผิดหวังอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรประมาณนี้แบบ เชื่อว่าเขานั้นเป็นคนดีมาโดยตลอดเชื่อว่าเขานั้นเป็นคนรวยมาโดยตลอดเชื่อว่าเขานั้นจะเลี้ยงดูเราได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าเขานั้นจะหวังดีกับเรา ซื่อสัตย์กับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณก็ต้องรู้ความจริงอยู่ดีว่า ไอ้สิ่งที่คุณนั้นได้รับรู้มาในตรงเนี้ย มันไม่ใช่ความจริงนะคุณก็เลยเหมือนกับเอ๊ะหลอกเรานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลอกเรานี่หว่าหลอกให้เรารักหลอกให้เรารู้สึกดีนี่หว่า แต่ดีนะที่เรารู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยดึงตัวเองออกมาอยู่ตัวคนเดียวนะคะประมาณอารมณ์นี้นะโอเคนะคะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ สามารถ แจ้งหรือบอกหรือ request หัวข้อมาได้นะคะในตรงนี้เนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ MAHISANANT CHANNEL นะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะทุกๆความสำเร็จของเราในตรงนี้ก็คือมาจากความสุขของคุณนั่นแหละนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการกดติดตามนะคะทุกๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ นะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในตรงนี้ก็คือเป็นแรงผลักดันทำให้เรานั้นอยากจะไปต่อในตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ